สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับตัวเจ้า New MGZS นะคะเรามาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้าง นี่เนาะ ไฟเป็นไฟแบบ LED นะคะ นี่เป็นแสงสีขาวเลยและพร้อมไฟ Daytime Running Light ด้วยค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นแบบรังผึ้งนะคะ เน้นโชว์โลโก้ MG ค่ะ
เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดถึง 114 แรงม้าครับผม
น้ำมันเติมได้ตั้งแต่เบนซินทุกชนิดถึง E20
แม็กนะคะที่ให้มานะคะ เนี่ยเป็นแม็กขอบ 17 นิ้ว และได้แรงบันดาลใจมาจากการเอาขวานของทอค่ะ นี่เนาะ ขวานของทอมาออกแบบนี้ เอาขวานของทอมาต่อกันเลย กล้องมอง 360 องศา รอบคันค่ะ
ภายในออกแบบสปอร์ต หรูหรามีระดับประทับใจ
เบาะไฟฟ้าสามารถปรับได้ทั้งหมด 6 ระดับ
เกียร์นะคะ เกียร์เป็นแบบ CVT นะคะ 8 speed เลย พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มีตัวออโต้โฮด้วยค่ะ
หน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้ว
ด้านหลังมาพร้อมกับไฟเบรกตัวที่ 3 เป็นไฟ LED นะครับ แล้วก็มีโลโก้ MG ตรงนี้ด้วยนะครับ พร้อมทั้งที่เปิดง่ายๆเป็นตรงนี้ ด้านหลังกว้างขวาง ด้านหลังใหญ่นั่งสบาย
Panoramic sunroof กว้างมาก สั่งงานด้วยคำสั่งเสียง ฮัลโหล MG
ปิดซันรูฟ
ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 689,000 บาท และทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Best Auto Sales สาขาชลบุรีบายพาส
ตัวนี้ออกแบบใหม่นะครับ แล้วพูดอะไรต่อ
แล้วก็ แดงปิดตัดไปก่อน
เอาใหม่
네가 내게 말을 걸 때마다.